อ่น้อมถือประราตนยจคุณประธรรมคุณประสงอ่ำน้อมน้อมเด่งประราตนยจอันที่เพื่อเป็นที่เพื่ององค์ข้าพเจ้าดูมีแด่ประ,ะราตนยจอาริวาธานาโนประจําใจอารมกาพระพุทธาพุรุ่งตังเป็นองค์เจ้าหน่วยประรม อาทิวัดกับคุมบารมกตองกงไเลอดเปลนรายงามตัางตุงนตยังือุบโอูปินาพุนรนปรังองเอกวันนาโนออไฟสมาคมกับกาดเนาะพอ,อนองเนอมจึงคุณทีเจนใจในรมนารมัตการปาจจาน์ปาริาลานุศิละพอาเขาไม่เขาออกคนเดินทั้งหลายผู้ินใจในธรม มันนี้อจะมาพาไิยาวาธรรมานุวัตินอีโคบุญมีนะแะ่มากล่าวเรื่องธรรมะคนแห่งการทานเป็นอย่างใดเอาไปฟังเลยเนาะกุเมใชเวลา เจพระพุทธเจ้าจัดไว้กับลาพอดีเนาะว่าในไดเนานะบคุคคลให้ฐานอันต้องมองหรือปานนี้ก็ตามแะ่ให้ฐานนั้นโดยพอเคาลบก็ให้ด้วยความน้ำน้อมก็ให้ด้วยมือตอนเองให้กองที่เหลือให้โดยพอคำหนึ่งคนที่จะมาถึง คนกองถานนั่นบางเกิดในทีใดใดกิดกองผู้ให้ทานย่อมบอน้อมน้อมไปบริโภคอาหารอย่างดีย่อมบอน้อมน้อมไปบริโภคปลาอย,ย่างดีย่อมบอน้อมน้อมไปบริโภคยานอย่างดีอนยะ่างดีเนาะ นิมบอมนอมไปบริโภคมาุณหหอย่างดีแมนเจบริบาลของคนผู้ให้ดานั่นคือมุตภรรยากาศาสตคนไปคนทำงานก็พอเุสือวฟังบอเงียงหูฟังตรงจิตไปใช้อื่นเพราะนั่นเพราะเหตุใดทั้งที่ทั้งนี้เป็นผล แห่งกรรทีจนกระทัโดยโบ,บอกเขารบกันอันให้ความนอนอนบอกเขารบเราบนาะจะเป็นที่คนอื่นบ่เชื่อฟังเนาะอาอาพรยาภาอาพร,อา,พร,อ,าพรอาหารอันใดก็บอกบ่บสมประกอบบ่สมบุนแบบเนาะได้จะกองเก้าเป็นบบนะเอาไปว่าให้ของที่ดีกว่านะ จะให้ดูความปกครองันเอามาฟังต่อเนาะจะว่าอันเขาลบเป็นอะไรเนาะ้าบุรีบุคคลให้ทา,านอันเต้ามองรีปานนี้ก็ตามจะให้ทานนั้นโดยเขาลบให้ด้วยความน้นอมนอมให้ด้วยจนเองให้ของที่ปลื้มให้ดโดยพอคำหนึ่งคนที่จะมาถึง คนของทานนั้นจะบังเกิดในที่ใดๆจิตกองผู้ให้ทานจิตกองผู้ให้ทานเนาะนอมนาะนอมน้อมไปบริโภคอาหารอย่างดีน้อมน้อมน้อมไปบริบริโภคผ้าอย่างดี ยอมน้น่มนอกไปโพดีพวกยนอยายงดีน้อมบน้น่มนอกไปโริโภวกาม,มาคุณหาอย่างดีแม่นบาปริีบานเกินของผู้ให้ทานนั้นได้พุทธอรเลาอาถาตพคนใจคนทำงานก็เชื่อฟังดีเงียงหูฟังบ่อยตุงจิตไปที่อื่นก็นั้นพอเหุใจทั้งนี้ ขาควรของกร,รมนี้จนกระทำโดยอลบคาบุรีเรื่องเคยมีมาแล้วมีผามตือเวลามะความผู้นั้นได้ให้ทานเป็นมหาดา,านอย่างยน่งคือได้ให้ทานคำเต็มด้วยปูปียะดูปีญาเนานะ แปดสิบสี่พันธาตุธาตุปูปียะเต็มไปด้วยคำแปดสิบสี่แปดแปดธาตุเนะาะธาตุอมมลินเต็มด้วยเงินแปดสิบสี่พันธาตุให้สร้างแปดสิบสี่พันเชือกมีเครื่องประดับตวนเป็นคำมีทุงคำปุ่มด้วย ขายคำํำให้รถแปดสิบสี่พันคันปมด้วยนังลาสีนังเสือโครงนั่งเสือเหลืองอากรรมพลเหลืองมีเครื่องประดับลวนเป็นคำมีทุงคำปมด้วยใส่คำให้เมฆหวานนมแปดสิบสี่พันตัวมีนมไรสะดวก ให้ปหาณนะเงินหองกน้ำนมให้ยิงสาวแปดสิบสี่พันคนประดับด้วยแก้วมณีและแก้วคุณผลให้ประหลังแปดสิบสี่พระบอนกูด้วย้าผมกูด้วยคนแกจที่ขาวเครื่องผู้มี ตันถานเป็นตอดอกไม้มีเครื่องปูยางดีด้วยหนังวางมีเครื่องนุ่มแพดันมีมอนข้างแดงทั้งสองให้พาแปดสิบสี่พันโกดเป็นผ้าเปลือกไม้ผ้าแพผ่พาไฟเนื้อละเอียด จะเมื่อยก้าวไปเอ็ดอยังจึงเข้านำของย่ำของบริโภคเรืธธ่องลุกทาที่นอนที่ให้ไหลออกไปเมื่อนยางแม่นำ้ำกะหโบีท่านอาจมีความคิดอย่างนี้ว่าทำไมนั้นผู้อ,อื่นเป็นเวลามะอาม ผู้ที่ให้ทานเป็นมหาทานนั้นสหบุีแจ่ทานบอกควรคิดเห็นอย่างนี้ถ้าไม่นั้นเอาเป็นแลเป็นเวลาเวลามาพามเอาให้เอาได้ให้ทานเป็นมหาทานก็ในทานนั้น พมีภัยเป็นตะกีเรยยะบุคคลให้ภัยผู้ใดกว่าอาจจะทำรักอากินาทานให้หมดจดตาบุดีทานที่บุคคลเท่ายให้ถึงพุทธให้ผู้ถึงพร้อมด้วยอิทธิโราบันผู้เดียวบริโภค มีคนหลายกว่าทานทีเวลามาพามให้แล้วทานที่พระคนถวายให้พระตากะอามีผู้เดียวบริโภคมีคนหลายกว่าทานนีวิพวกคนถวายให้ผู้ถึงพร้อมด้วยอิธิหนึ่งร้อยท้านบริโภคท่านนี้พวกคนถวายให้พร,อนนระ,พะอนาคามีผู้เดียวบริโภค มีผนหลายกว่าทานดีผบุคนได้าหวให้พระตนาคามีหนึ่งรอยทานบริโภคทานดีผู้คนได้ไหให้พระอรหันต์บูเดียวบริโภคมีคนหลายกว่าทานดีผบุคนได้าหวให้พระอนาคามีหนึ่งรอยทานบริโภคทานดีผู้คนได้ไหให้พระปัจเจกพุพทธเจ้าองค์เดียว บริโภคมีคนหลายกว่าทานนี้บุคคลถวายให้พระอรหันต์หนึ่งรอยทานหนึ่งรอยองบริโภคเนาะทานที่บุคคลถวายวให้พระอรหันต์ตัมมาตามพระพระพุทธเจ้าบริโภคมีคนหลายกว่าทานที่บุคคลถวายวให้พระปัจเจกพระพุทธเจ้าหา100านึ่งรอยองบริโภนะค ที่บุคคลทวายให้พิคุส้ชมีราพุทธเจ้าเป็นประมุกบริบูรณ์มีนลายกว่าทาทานดีบุคคลทวายให้พระอาหารหันตมาตามพระเจ้าบริบูรณ์การที่บุคคลสร้างวิหารทวายส่งภูมิมาจากจิ่างสีมีพลายกว่าทานที่บุคคลทวายให้พี่โค้ช มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุขโบบริภโภคการที่บุคคลมีจิตใจเลื่อมใสถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมและประสงค์เป็นสารณะที่พลงายกวาดทานที่บุคคลถวายสร้างบิหารถวายสรงอันมาจากคิด่งสี่ การที่บุคคลมีจิตใจเลื่อมใสสมถานท,ที่ขาบพุทธหมดเป็นจากกันอาสัตหมดเป็นจากการหลักทรัพย์หมดเป็นจากการระพฤติในกามหมดเป็นจากการเว่าปีตัวหมดเป็นจากการดื่มน้ำมเมาสุรามลไรอันเป็นยี่ตังแห่งความประมาทมีผลหลายข้อการที่บุคคลมีจิตเลื่อมใสถึง พระพุทธเจ้าและธรรมและ,ะทรงเป็นสรรนะการที่บุคคลเจริญเมตตาจิตโดยชีสุดแม้นแต่เวลาสุดชมของหอมีคนหลายกว่าการที้บุคคลมีจิตใจเลื่อมใสกรรมทานติขาพนทะธหมดเป็นจากการหลักอาสัตตสีวิต หมดเป็นจากการรับกองคนอื่นหมดเป็นจากการนอกใจภรรยาและนอกใจสามีและหมดเป็นจากการเ้ากี้ตัวเมาขำเยลไหลบ่มีประโยชน์เนี่ยเ้าขำไม่การนี่คนอื่นใจกันและหมดเป็นจากการดื่มน้ำเมาสุรามลไรอันเป็นยีต่ตังแห่งความประมาทเนาะ และการที่บุคคลเจริญอนิจจัญญาแม่นแใจเวลาดูดดมกองหอมเนาะและดิวมือเรืออาดิวมือมีพลไหลครัวาการที่บุคคลเจริญไม่ตาที่ชุดแมินใจเวลาดูดดมกองหอมเป็นว่าการที่บุคคลสบาย พกเจ้ามีใน,นสูงหลายสำใดัเนาะแต่ว่าการที่เราจะให้ทานให้เราจังจิตตั้งใจใส่ใจการให้ทานํำละจิตเพื่อความชีวิตออกไปเอาชนะความขีวินะีเนาะความขีชีวมันเกิดขึ้นแต่เลาเวลาแต่ว่าเราต้อเอาชนะมัน เป็นคุณจิตใจกว้างขวางเอนนื่อ้นว่าการที่ถบายเนาะแต่ว่าการจะมาทานที่ขาบทเนาะติดตินแปดตินหาผู้เป็นกาลบาดผู้ของเงนินและผู้กองเงินประจำอกากาศได้เนาะแต่ว่าเอาจะรักษาได้ก็เมื่อใดเมื่อหนึ่งเอาก็กษได้เนาะ กานอรักษาว่าใด,อด,อดอเอเดี็ดมือมือเคืองนะเอาวามือหนึ่งเอาใดอ็นคอหนึ่งนะแต่ว่าจ,จริงเวลาเราจะนอนเนาะเาราจะมาทานติ๊งห้าใบเนาะแต่พทไม่ตาไ้วเราก็จึงนอนนไปพระสวดมนต์ภาวนาแล้วก็ก็มาทานติ๊ติห้าแล้วก็เจริญไม่ตาแล้วก็นั่งอมที อการสะคอนเนาะเดี๋ยวมีแล้วเอาบ่มีเวลาเวลาเอาเรือน้อยความายจิตต่อน้อยเดียวหนึ่งพลาดบ่ได้เลยเนาะกันพลาดเวลาใดเวลานึงเรามันโ่มีโอกาสจะทําบุญบ่มีโอกาสจะรักษาสินจเนจริญเมตตาภาวนาได้เลยเนาะมันพะลาดบ่ได้ไปเนี่ยลงใจไปใจลงเนี่ย ตอนจกงแหงอยู่เอาฮิปเอ็ดฮิปหัมยังมีโอกาสเนาะอันาเ็ดแล้วโอกาสมดเนาะเมื่อใดกาขออนุโมทนาบุญกุศลผู้เขามาฟังคลิบนี้เพื่อมีจะความทุขความเจริญปัฒานาสิ่งใดนั้นไปถังไม่ชอบเพรขอความปัตนานาน ทรงจำริดูป,ประกาศแก่ทานทุกคนด้วยเถินอาทุสาธุสาทุนโมธามี